ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1507 ถึง 1508 ปรมาจารย์หยางพบซุนฉาง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง เขาไม่ใช่ลูกศิษย์ของคุณปรมาจารย์จารย์ถึงกับผงะ ผู้อาวุโสคนอื่นๆที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็อึ้งไป เรื่องที่จางเซเวียนเป็นศิษย์สายตรงของปรมาจารย์หยางนั้นถือเป็นข่าวใหญ่ถึงขนาดที่ไม่มีใครในปูชนียสถานนักปราชญ์ที่ไม่รู้เรื่องนี้ทำไมปรมาจารย์หยางถึงปฏิเสธ ผมเพิ่งได้ยินชื่อนี้เพียงไม่ถึงหนึ่งวันที่ผ่านมานี้เองตัวผมมีลูกศิษย์เพียงคนเดียวเท่านั้นฟงสืออี้ปรมาจารย์หยางส่ายหน้าพร้อมกับแก้ไขความเข้าใจผิด ดูเหมือนการหลอกลวงของจางเซเวียนจะน่าทึ่งสุดดะไม่น่าเชื่อว่าแม้แต่ระดับปรมาจารย์จารย์ก็ยังหลงเชื่อคำพูดของเขา เรื่องนี้ทำให้ปรมาจารย์หยางอยากรู้เรื่องราวของชายหนุ่มมากขึ้นอีก หมอนั่นจะต้องมีความสามารถขนาดไหนถึงฝ่าด่านวรยุทธไปสู่ขั้นพื้นที่ลวงตาและออกจากตระกูลจางรวมทั้งปูชนียสถานนักปราชญ์ไปได้โดยปราศจากรอยขีดข่วนทั้งยังทำให้ทุกคนเชื่อได้ด้วยว่าเป็นศิษย์สายตรงของเขา เมื่อเห็นแล้วว่าปรมาจารย์หยางไม่ได้ล้อเล่นปรมาจารย์จารรู้ตัวทันทีว่าถูกหลอกเขากวาดกล้องเรื่องนี้อธิบายได้ทุกอย่างใครจะไปคิดว่าหมอนั่นจะอาจหาญถึงขนาดปลอมตัวเป็นศิษย์สายตรงของปรมาจารย์หยางและเที่ยวหลอกใครๆไปทั่วนี่เป็นอาชญากรรมขั้นร้ายแรงอีกเรื่องหนึ่งที่เขาก่อขึ้นเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนอื่นๆที่ผ่านมาเขาถูกยับยั้งไว้ด้วยตัวตนของจางเซเวียนทำให้ไม่รู้จะจัดการกับอีกฝ่ายอย่างไรแต่เมื่อทุกอย่างปรากฏชัดแล้วว่าหมอนั่นไม่ใช่ศิษย์ของปรมาจารย์หยางก็ไม่มีอะไรที่เขาจะต้องลังเลอีก คุณบอกว่าเขาจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักหรือได้ยินคำนั้นปรมาจารย์หยางมองหน้าปรมาจารย์จานด้วยสีหน้าประหลาดก่อนจะตั้งคำถามคุณไม่รู้หรือว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นใครเขาจะเป็นใครไปได้หลับปรมาจารย์จานสะบัดแขนเสื้ออย่างโกรธเกรี้ยวไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามตราบใดที่เขาไม่ใช่ลูกศิษย์ของคุณผมก็จะต้องทำให้เขาชดใช้ความเสียหายที่บังอาจสร้างความวอดวายให้กับปูชนียสถานนักปราชญ์ เอาที่คุณสบายใจก็แล้วกันผมก็แค่หวังว่าคุณจะไม่ต้องเสียใจภายหลังกับการตัดสินใจของตัวเองปรมาจารย์หยางส่ายหน้าก่อนจะเงียบไป เขาแค่รับรู้หน้าตาของตราสัญลักษณ์อันนั้นจากคำบอกเล่าของผู้อาวุโสที่หนึ่งจึงไม่อาจแน่ใจได้ว่ามันเป็นตราสัญลักษณ์หัวหน้าปูชนียสถานจริงหรือไม่พูดอีกอย่างก็คือทุกเรื่องยังเป็นปริศนาอยู่ เขาไม่คิดว่าจะเป็นการเหมาะสมหากจะยืนยันในสิ่งที่ยังไม่แน่นอน ปรมาจารย์อย่างคุณพูดแบบนั้นหมายความว่าอย่างไรปรมาจารย์จารอดมองอีกฝ่ายด้วยความสงสัยไม่ได้ ช่างมันเถอะพูดไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ปรมาจารย์หยางไม่อยากพูดเรื่องนี้เขาเหลียวมองไปโดยรอบอย่างรวดเร็วก่อนจะตั้งคำถามก่อนหน้านี้คุณพูดว่าจางเซเวียนสร้างค่ายกลทะลุมิติและหลบหนีไปมันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน เรื่องเป็นอย่างนี้ปรมาจารย์จานมีสีหน้าอับอายเขารีบรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้ง คุณบอกว่าเขาขอยืมธงค่ายกลของคุณและใช้พลังงานจากการโจมตีจากค่ายกลของนักปราชญ์เพื่อสร้างและเปิดใช้งานค่ายกลทะลุมิติจากนั้นก็หนีไปปรมาจารย์หยางผู้อาวุโสที่หนึ่งและคนอื่นๆมองหน้ากันด้วยความอัศจรรย์ใจ พวกเขาเข้าใจเรื่องราวดีแต่เมื่อนำทุกอย่างรวมกันก็รู้สึกงงงันจนแทบไม่อยากเชื่อ ด้วยระดับวรยุทธ์และความเข้าใจในกฎเกณฑ์แห่งมิติของพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าการสร้างค่ายกลทะลุมิตินั้นยากเย็นแค่ไหน เป็นเรื่องธรรมดาหากการสร้างค่ายกลทะลุมิติภายในระยะเวลาอันสั้นจะเกิดความผิดพลาดแต่ที่สำคัญกว่านั้นความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยที่เกิดขึ้นอาจทำให้ผู้นั้นถูกช่องว่างของมิติฉีกร่างเป็นชิ้นๆได้เลยทีเดียว การผนึกกำลังกันของเหล่าผู้อาวุโสเพื่อสร้างค่ายกลของนักปราชญ์นั้นถือเป็นอันตรายที่รับมือด้วยได้ยาก แต่เขาก็สามารถเปลี่ยนภัยคุกคามให้เป็นพลังงานที่ช่วยส่งเสริมการสร้างค่ายกลทะลุมิติและหนีรอดไปได้ทั้งยังมีเวลามากพอที่จะสร้างกลไกการทำลายตัวเองของค่ายกลด้วย นี่ยังเป็นความสามารถของมนุษย์อยู่หรือเปล่า เซียนดาบชิงกับเซียนดาบเมืองหันไปมองปรมาจารย์หยางปรมาจารย์หยางเข้าใจเจตนาที่อยู่เบื้องหลังสายตาของทั้งคู่เขาส่ายหน้าและพูดว่าแม้แต่ตัวผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ตัวเขามีพละกำลังอันน่าทึ่งควรคู่กับการได้รับการยกย่องว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนรุ่นใหม่แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจสร้างค่ายกลที่ไร้เทียมทานขึ้นได้ภายในระยะเวลาอันสั้น อีกทั้งเป็นช่วงเวลาที่กำลังตกอยู่ในอันตรายด้วย แล้วพวกคุณรู้ไหมว่าเขาทะลุมิติไปที่ไหนเซียนดาบเมืองถามอย่างร้อนใจ ยิ่งจางเซเวียนพิสูจะให้เห็นว่าตัวเขาโดดเด่นไร้เทียมทานขนาดไหนเธอก็ยิ่งแน่ใจว่าชายหนุ่มเป็นลูกชายของเธอเมื่อรู้ว่าต้องคลาดกันอีกครั้งก็อดร้อนใจไม่ได้ เขาทำลายค่ายกลทะลุมิติอย่างสิ้นซากไม่หลงเหลือร่องรอยอะไรไว้เลยผมไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนปรมาจารย์จานตอบพร้อมกับส่ายหน้า พาผมไปดูบริเวณที่ติดตั้งค่ายกลทะลุมิติหน่อยปรมาจารย์หยางสั่งการ ได้เชิญทางนี้ ปรมาจารย์จานนำทางไปไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงหลุมขนาดใหญ่การระเบิดของค่ายกลยังทิ้งร่องรอยเป็นปื้นสีดำเอาไว้ ปรมาจารย์หยางลอยตัวอยู่เหนือหลุมนั้นเขาตรวจสอบหลุมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าผมพอกะระยะทางคร่าวๆของค่ายกลได้จากพลังงานที่ยังอบอวลอยู่บริเวณนี้เขาทะลุมิติไปไกลหลายล้านลี้ทีเดียวแต่ส่วนทิศทางและจุดหมายนั้นเกรงว่าจะเหนือความสามารถของผม เขาทะลุมิติไปหลายล้านลี้คงไม่ใช่กลับไปที่ตระกูลจางหรอกนะใช่ไหมผู้อาวุโสที่หนึ่งอุทานใบหน้าของเขาซีดเพือดด้วยความพรั่นพรึง ถึงหมอนั่นจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายแต่ก็มีไม้เด็ดซุกซ่อนไว้หลายอย่างจนทำให้เขารับมือด้วยได้ยาก ในเมื่อทุกคนพากันเดินทางมายังปูชนียสถานนักปราชญ์กันหมดตระกูลจางก็ย่อมตกอยู่ในภาวะอ่อนแอถ้าหมอนั่นกลับไปสร้างความพินาศวอดวายที่ตระกูลจางอีกก็คงยากที่จะบอกได้ว่าคนที่เหลืออยู่ในตระกูลจะยับยั้งเขาได้หรือไม่ ในเมื่อเขาออกจากตระกูลจางมาแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะกลับไปที่นั่นหรอกปรมาจารย์หยางพูด จางเซเวียนทะลุมิติจากตระกูลจางมาสู่ปูชนีสถานนักปราชญ์จึงไม่น่าเป็นไปได้ที่เขาจะทะลุมิติกลับไปเพราะการทำอย่างนั้นถือว่าเสี่ยงมาก และที่สำคัญยิ่งกว่าตระกูลจางก็อยู่ในสภาพนั้นแล้วเหลืออะไรให้เขาทำลายอีก เซียนดาบเมืองครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตั้งคำถามจางเซเวียนมีญาติหรือคนสนิทไหมจากที่พวกคุณพูดมาดูเหมือนเขากำลังมุ่งหน้าไปหาใครสักคนที่เขาสนิทสนมด้วย เท่าที่ผมรู้เขาไม่มีญาตินะอ้อใช่เขามีลูกน้องคนหนึ่งอยู่ที่ปูชนีสถานนักปราชญ์ผมจะพาตัวเขามาเดี๋ยวนี้ปรมาจารย์จานตาโตเมื่อนึกได้ถึงเงื่อนงำสำคัญเขารีบสั่งการ เขาเคยคิดว่าซุนฉางเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางดังนั้นแม้ก่อนหน้านี้จางเซเวียนจะสร้างความเสียหายไว้มากมายเขาก็ไม่กล้าจับตัวอีกฝ่ายแต่ในเมื่อตอนนี้ปรมาจารย์หยางยืนยันแล้วว่าไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับจางเซเวียนเขาก็ไม่จำเป็นต้องยั้งมืออีกต่อไป ขอรับปรมาจารย์จาน ผู้อาวุโสเกอกับคนอื่นๆรับคำอย่างไม่ลังเลและรีบบินไป ในเมื่อซุนฉางเป็นลูกน้องของจางเซเวียนคุณพาเขามาที่นี่ได้ไหมฉันอยากซักถามอะไรเขาสักหน่อยเซียนดาบเมืองพูด เธออยากจะยืนยันให้แน่ใจว่าจางเซเวียนใช่ลูกชายของเธอหรือไม่ในฐานะพ่อบ้านของจางเซเวียนซุนฉางคนนั้นน่าจะรู้อะไรอยู่ไม่น้อย ไม่นานผู้อาวุโสเกอกับคนอื่นๆก็พาชายร่างอ้วนกลับมาด้วย ชายร่างอ้วนถูกสกัดกั้นวรยุทธ์เอาไว้แก้มห้อยย้อยของเขาสั่นเพเยบพยาบขณะพยายามดิ้นรนให้พ้นจากพันธนาการทันทีที่เห็นหน้าปรมาจารย์จานเขาก็ตะโกนก้องจานน้อยทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไร บังอาจ ก่อนหน้านี้เพราะเห็นว่าซุนฉางเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางปรมาจารย์จานจึงไม่อยากถือสาการที่อีกฝ่ายเรียกเขาอย่างไม่เคารพแต่เมื่อรู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นเรื่องโกหกเขาจึงอดโมโหไม่ได้เมื่อได้ยินคำเรียกขานของชายร่างอ้วน ใช่แน่สิคุณกล้าดีอย่างไรถึงบังอาจจับตัวผมปล่อยผมไปเดี๋ยวนี้นะแล้วผมจะไม่เอาความไม่อย่างนั้นถ้านายท่านของเรารู้เรื่องหลักก็จะไม่มีใครช่วยคุณได้ซุนฉางคำรามด้วยความโกรธ คนพวกนี้เสียสติไปแล้วหรือเปล่า ไม่รู้หรือว่าเราเป็นใครกล้าดีอย่างไรมาเล่นงานเราให้อภัยไม่ได้ นายท่าน555เห็นชายร่างอ้วนยังคงเล่นละครอย่างต่อเนื่องพยายามจะขู่ให้พวกเขาหวาดกลัวด้วยเรื่องโกหกที่ไม่มีอยู่จริงปรมาจารย์จานหัวเราะลั่นเขาจ้องหน้าซุนฉางอย่างดูถูกและคำรามเยาะงั้นบอกผมมาสินายท่านที่คุณพูดถึงน่ะเป็นใคร นายท่านของเราคือปรมาจารย์หยางหยางชวนผู้อาวุโสสูงสุดของสภาปรมาจารย์และเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปแห่งปรมาจารย์ด้วยใครกันทำให้คุณบังอาจเล่นงานผมซึ่งเป็นถึงพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางอยากให้หัวหลุดกระเด็นหรือไงรีบปล่อยผมไปเดี๋ยวนี้ซุนฉางคำรามลั่น5555เมื่อหวนนึกถึงว่าเขาเคยหวาดกลัวถ้อยเขลวไหลเหล่านี้มาก่อนปรมาจารย์จานหัวเราะออกมาทั้งที่ยังอารมณ์เสีย ปรมาจารย์ยังยืนอยู่ต่อหน้าแต่หมอนี่ยังกล้าปลอมตัวเป็นพ่อบ้านของเขาอีกนี่จะเล่นละครกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยหรือ ได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่ปรมาจารย์หยางหมดความอดทนเขาเดินเข้าไปตั้งคำถามคุณบอกว่าคุณเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางแล้วรู้หรือเปล่าว่าปรมาจารย์หยางหน้าตาเป็นอย่างไร คุณอยากรู้จักหน้าตานายท่านของเราหรือนายท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของโลกรูปร่างหน้าตาของเขาน่าเป็นความลับสุดยอดของสภาปรมาจารย์แล้วคุณยังมาอยากรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นอย่างไร ซุนฉางเหยียดริมฝีปากเยาะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แสดงอาการดูถูก คุณคู่ควรพอที่จะได้รับรู้หรือ ตอนที่ 1508 ซุนฉางสติแตก ถึงซุนฉางจะไม่ใช่ปรมาจารย์แต่เพราะอยู่กับจางเซเวียนมานานจึงพอรู้กฎเกณฑ์ของปรมาจารย์อยู่บ้าง หยางชวนซึ่งเป็นนายท่านของพวกเขานั้นเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดของทวีปแห่งนี้แต่ต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ยังมีจุดอ่อนที่ใครๆอาจเล่นงานได้เพื่อป้องกันไม่ให้เผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นออกแบบกับดักเพื่อมาทำร้ายพวกเขาทั้งรูปลักษณ์หน้าตาพละกำลังเทคนิควรยุทธเทคนิคการต่อสู้และข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นจึงถือเป็นความลับสุดยอดที่มีแต่ชนชั้นนำของสภาปรมาจารย์เท่านั้นที่จะได้รู้ แต่ตาเฒ่าที่มาจากไหนก็ไม่รู้คนนี้มีหน้ามาถามเขาถึงรายละเอียดพวกนั้นไม่รู้กฎเกณฑ์เลยหรืออย่างไร คุณถามว่าผมคู่ควรหรือเปล่าหยางชวนอดหัวเราะหึ่ๆไม่ได้เมื่อได้ยิน เขาไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวันที่ใครคนหนึ่งถามเขาว่าเขาคู่ควรหรือไม่ที่จะได้รู้จักรูปร่างหน้าตาของตัวเอง คุณหัวเราะอะไร ในเมื่อตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าผมเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางก็ควรปล่อยผมเสียทีไม่อย่างนั้นถ้านายท่านรู้เข้าพวกคุณจะเดือดร้อนซุนฉางตวาดกร้าว ผมเกรงว่าสิ่งที่คุณพูดน่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกปรมาจารย์หยางส่ายหน้าขณะมองซุนฉางอย่างสมเพชไม่มีประโยชน์ที่จะเล่นละครอีกต่อไปแล้วซุนฉางผมคือนายท่านที่คุณพูดถึงตลอดมาหยางชวน ซุนฉางชะงักไปครู่หนึ่งก่อนในที่สุดจะเข้าใจว่าปรมาจารย์หยางพูดอะไรเขาระเบิดออกมาทันทีหยางชวนคุณกล้าดีอย่างไรปลอมตัวเป็นนายท่านต่อหน้าผมคุณรู้หรือเปล่าว่ามันเป็นอาชญากรรมร้ายแรงนะที่ปลอมตัวเป็นปรมาจารย์ระดับสูงน่า เขาอยู่กับนายท่านมาเกือบปีแล้วรู้จักรูปร่างหน้าตาและนิสัยของนายท่านเป็นอย่างดีตาเฒ่าคนนี้โผล่มาจากไหนไม่รู้แต่บังอาจอ้างตัวว่าเป็นนายท่าน ฟึบ ทันทีที่ซุนฉางหยุดคำรามตราสัญลักษณ์อันหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา นี่คือตราสัญลักษณ์ปรมาจารย์ที่บ่งบอกตัวตนของผมคุณควรจะดูเสียหน่อยปรมาจารย์หยางตอบอย่างสุขุม โดยปกติเขาควรจะโมโหที่เห็นอีกฝ่ายใช้ชื่อของเขาและสำคัญตัวเองเกินกว่าเหตุแต่เขากลับไม่นั่นก็เพราะรู้สึกได้ถึงความจริงใจในคำพูดของชายร่างอ้วน พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือชายผู้นี้ไม่ได้แสดงละครเขาเชื่อสนิทใจในสิ่งที่ตัวเองพูดและนั่นหมายความว่าเขาคือเหยื่อของมหกรรมการหลอกลวงครั้งนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นไปได้หรือไม่ว่ามีใครบางคนปลอมตัวเป็นเขาและรับจางเซเวียนเป็นศิษย์และทั้งคู่ก็เป็นเหยื่อของการหลอกลวงที่อีกฝ่ายกุเรื่องขึ้นมา ปรมาจารย์หยางรู้สึกทันทีว่าจะต้องค้นหาความจริงให้ได้ ซุนฉางมองหยางชวนอย่างระแวงก่อนจะค่อยๆหันไปมองตราสัญลักษณ์บนตราสัญลักษณ์นั้นเขาเห็นตัวอักษรตัวใหญ่สองคำที่จารึกไว้ว่าหยางชวนตัวอักษรนั้นมีรังสีแก่กล้าที่ทะลุตรงเข้าสู่จิตวิญญาณของผู้พบเห็น ผมคือหยางชวนผู้อาวุโสสูงสุดของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ในท่านของคุณนั่นคือใครคนหนึ่งที่ปลอมตัวเป็นผม อซุนฉางเงียบกริบขณะความพรั่นพรึงอย่างล้ำลึกเข้าเกาะกุมหัวใจ ร่างของเขาสั่นสะท้านจนควบคุมไม่ได้ เหตุผลที่เขากล้ากร่างไปทั่วก็เพราะความจริงที่ว่าพวกเขาอยู่ในปูชนียสถานนักปราชญ์และแต่ละคนก็ล้วนเป็นปรมาจารย์ในเมื่อทุกคนเป็นปรมาจารย์ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับตัวเขาในฐานะพ่อบ้านของหยางชวน ยิ่งไปกว่านั้นขนาดนายน้อยสร้างความวุ่นวายขึ้นมากมายแต่ก็ยังไม่มีความผิดใดๆเพราะตัวตนของหยางชวนจึงไม่มีใครกล้าทำอะไรนายน้อยดังนั้นปูชนียสถานนักปราชญ์จึงเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด เขาไม่คาดคิดเลยว่าชายชราแปลกหน้าคนนี้จะเป็นปรมาจารย์อย่างตัวจริงถ้าอย่างนั้นคนที่เขาเคยพบนั้นเป็นใคร ความตกใจที่ได้รู้ว่าตัวเองถูกหลอกครั้งใหญ่ทำให้เนื้อตัวของซุนฉางเย็นเชียบอและอดสงสัยไม่ได้ในทุกสิ่งที่ตัวเองเคยเชื่อมั่น ตั้งแต่นายท่านเลือกใช้เขาเมื่อครั้งอยู่ในอาณาจักรเทียนเซเวียนเขาก็ติดตามอีกฝ่ายมาตลอด มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางแต่ทุกครั้งนายท่านจะปรากฏตัวในช่วงเวลาที่คับขันที่สุดและช่วยตัวเขากับนายน้อยจากวิกฤตการณ์ที่พวกเขาเผชิญ เพียงเวลาไม่นานนายท่านก็เป็นภาพความทรงจำของชายผู้ไร้เทียมทานในหัวใจของเขาเป็นทั้งความหวังและความศรัทธาอันที่จริงครั้งแรกที่เขาได้ยินชื่อของหยางชวนในฐานะนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของทวีปแห่งปรมาจารย์เขาก็ไม่เคยคิดแม้แต่สักวินาทีว่านายท่านจะเป็นตัวปลอม แต่ชายชราที่อยู่ตรงหน้ากำลังบอกว่านายท่านที่เขารู้จักนั้นเป็นตัวปลอมซุนฉางรู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกพังทลาย เป็นไปไม่ได้นี่ไม่ใช่เรื่องจริงคุณโกหกผมซุนฉางหน้าซีดและแทบทรุดฮวบลงกับพื้น มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปิดตาและมองความเป็นจริงเสียทีผู้ทรงเกียรติอย่างปรมาจารย์หยางจะรับผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดอย่างหูอี้เหวยเท่านั้นเป็นพ่อบ้านของเขาลองคิดดูสิว่าคนอ่อนแออย่างคุณเอาสิทธิ์อะไรมาอวดอ้างตัวเองเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์อย่างผู้อาวุโสเก้คำรามเยาะ แต่ซุนฉางอยากท้วงแต่ก็อับจนคำพูด เห็นความบอบช้ำของซุนฉางเซียนดาบเมิงรู้ทันทีว่าถ้าเธอไม่ตั้งคำถามตอนนี้จะไม่มีโอกาสได้ถามอีกจึงรีบขัดขึ้นด้วยคำถามซุนฉางนายน้อยของคุณจางเซเวียนณปีนี้อายุเท่าไหร่คุณรู้วันเกิดของเขาหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้คนที่เก่งกาจไร้เทียมทานอย่างนายท่านของเราจะเป็นตัวปลอมได้ไงซุนฉางยังคงส่ายหน้าไม่หยุดราวกับไม่ได้ยินคำถามของเซียนดาบเมิง เอาเธออย่าไปถามอะไรเขาอีกจะดีกว่าเขาเชื่อสนิทใจว่าตัวเองเป็นพ่อบ้านของผมแล้วเรื่องราวที่เปิดเผยออกมาว่าคนที่เขาติดตามมาตลอดเป็นตัวปลอมนั้นก็ทำให้โลกของเขาแหลกสลายด้วยสภาพของเขาตอนนี้เขาคงตอบคำถามอะไรของคุณไม่ได้หรอกปรมาจารย์หยางส่ายหน้าและถอนหายใจ ตลอดวันคืนที่เขาตระเวนไปทั่วทวีปแห่งปรมาจารย์เขาได้เห็นผู้คนหลากหลายรูปแบบมีบางคนที่สะกดจิตตัวเองให้เชื่อว่าพวกเขาเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็นถึงขนาดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการกระทำเพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อของตัวเองด้วยเห็นได้ชัดว่าชายร่างอ้วนคนนี้เป็นหนึ่งในคนประเภทนั้น ในเมื่อนายท่านของเขาแนะนำตัวว่าเป็นหยางชวนตั้งแต่แรกก็เป็นธรรมดาที่อีกฝ่ายจะเชื่อสนิทใจเรื่องโกหกนั้นทับซ้อนกันมาเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็วางตัวเป็นบุคคลที่ไม่มีอยู่จริงและแสดงบทบาทที่เชื่อว่าตัวเองเป็นเมื่อเวลาผ่านไปก็ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆที่จะถอนตัวจากตัวตนนั้นจนถึงจุดที่ความจริงเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ แต่เซียนดาบเมืองประท้วงอย่างร้อนใจ ไม่ต้องตื่นตระหนกไปผมเข้าใจว่าคุณรู้สึกอย่างไรแต่ไม่ว่าคุณจะได้ยินเรื่องร่ำลือมาสักแค่ไหนก็ไม่มีทางที่คุณจะแน่ใจได้หรอกว่าจางเซเวียนเป็นลูกชายของคุณหรือไม่วิธีที่ดีที่สุดที่จะระบุได้ก็คือต้องพบตัวเขาปรมาจารย์หยางพูด ต่อให้ได้ยินเสียงร่ำลือสักแค่ไหนวิธีเดียวที่จะบอกได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็คือต้องดูให้เห็นกับตา ในเมื่อเป็นอย่างนั้นการที่เซียนดาบเมืองจะได้ตั้งคำถามกับซุนฉางหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะถึงอย่างไรในท้ายที่สุดเธอก็ต้องหาทางพบจางเซเวียนเพื่อยืนยันตัวตนของเขาอยู่ดี ว่าแต่เขาไปไหนล่ะเซียนดาบเมืองถามอย่างร้อนรน ผมก็ไม่รู้แต่ถ้าเราตามหาต่อไปผมเชื่อว่าเราคงจะแกะรอยของเขาได้ปรมาจารย์หยางพูด ไม่มีทางที่ใครหรืออะไรสักอย่างจะหายไปโดยปราศจากร่องรอยขอแค่พวกเขาตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนก็น่าจะหาเงื่อนงำได้ว่าจางเซเวียนมุ่งหน้าไปที่ไหน เอ๊ะขณะที่ปรมาจารย์หยางกำลังขบคิดรายละเอียดก็พลันเลิกคิ้วเขาสะบัดข้อมือแล้วตราหยกสื่อสารก็มาอยู่ในมือของเขา ตราหยกสื่อสารของปรมาจารย์หยางต่างจากตราหยกของปรมาจารย์คนอื่นๆมันทำจากวัสดุที่ใสเหมือนคริสตัลทำให้มองทะลุได้ทุกคนรู้สึกได้ถึงรังสีเลือนรางของค่ายกลอันทรงพลังที่ควบคุมพลังงานภายในตราสัญลักษณ์นั้น ตราหยกสื่อสารของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากพอจะให้ผู้นั้นสื่อสารกับใครก็ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในทวีปแห่งปรมาจารย์ แต่ก็น่าเสียดายที่ราคาค่างวดอันสูงลิ่วของมันทำให้มีแต่ปรมาจารย์ระดับสูงเท่านั้นที่จะได้ใช้ เกิดอะไรขึ้นเห็นสีหน้าผิดปกติของปรมาจารย์หยางผู้อาวุโสที่หนึ่งจางวาบูเฮิงรีบหันมา มีข่าวของจางเซเวียนหลังจากอ่านรายละเอียดบนตราหยกสื่อสารปรมาจารย์หยางระบายลมหายใจยาวก่อนจะเก็บตราของเขาเข้าไปในแหวนเก็บสมบัติ เขาอยู่ที่ไหนเซียนดาบเมืองถามด้วยความร้อนใจ สภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่เพิ่งได้ข่าวว่าเขาใช้ชื่อของผมสร้างความพินาศวอดวายให้กับศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งและลักพาตัวหัวหน้าน้อยของพวกเขาไปปรมาจารย์หยางพูด ใช้ชื่อปรมาจารย์หยางลักพาตัวหัวหน้าน้อยของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็ง ทุกคนอึ้งกับสิ่งที่เพิ่งได้ยิน หมอนั่นคิดอะไรอยู่ เขาไม่รู้หรือว่าสภาปรมาจารย์มีอิทธิพลมากแค่ไหนในทวีปแห่งปรมาจารย์แห่งนี้ สร้างปัญหาให้กับทุกที่ที่ตัวเองไปเขาอยากตายหรือไง ใช่แล้วเท่าที่ดูเหมือนว่าค่ายกลทะลุมิติจะพาเขาไปยังศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งผมจะไปดูที่นั่นด้วยตัวเองใครจะไปกับผมบ้างผมเกรงว่าถ้าสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ไปถึงก่อนพวกเราเราจะพลาดโอกาสที่จะได้พบเขาปรมาจารย์หยางพูด ตอนนี้ความอยากรู้อยากเห็นที่เขามีในตัวจางเซเวียนเริ่มจะถึงขั้นที่สุดจะทนทานได้ ไม่น่าเชื่อว่าหมอนั่นจะมุ่งหน้าไปยังศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งโดยปลอมตัวเป็นเขาอีกฝ่ายมีเป้าหมายอะไรกันแน่ เมื่อได้ยินว่าสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่กำลังจะลงมือจัดการเซียนดาบเมืองวิงวอนด้วยความร้อนใจปรมาจารย์หยางฉันขอร้องให้คุณช่วยยับยั้งเรื่องนี้กับทางสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ก่อนได้ไหมจางเซเวียนค่ะเขาอายุยังน้อยก็ต้องมีช่วงเวลาที่หุนหันพลันแล่นไปบ้าง สภาปรมาจารย์เป็นกลุ่มอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปแห่งปรมาจารย์และเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเมื่อไรก็ตามที่พวกเขาเริ่มลงมือต่อให้เทพเจ้าก็ช่วยชีวิตจางเซเวียนไม่ได้ เกรงว่าเรื่องนี้ผมจะทำอะไรไม่ได้นะเว้นเสียแต่ตระกูลจางของคุณปูชนีสถานนักปราชญ์และศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งจะยอมให้เรื่องนี้ยุติสถาปรมาจารย์ถึงจะไม่ก้าวเข้าไปแก้ไขความขัดแย้ง เป็นไปได้ว่าเรื่องนี้คงเข้าหูปรมาจารย์ระดับสูงของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่แล้วและทางรองประธานสภาปรมาจารย์ก็คงเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายนี่ก็นานมาแล้วที่ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการของสภาปรมาจารย์จึงเกรงว่าจะไม่มีอำนาจเข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของเขาปรมาจารย์หยางสายหน้า JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง